เฮ้ยในเมื่อฉันได้อัตลักษณ์ใหม่มาได้เวลาลองใช้แล้วเฮ้ยจ้าอานิ้วแตกอา
แล้วนี่ไม่ใส่ถุงมือไง
ฮะ หรอ
มืออะ
เออไม่มี
ต้องไปที่หน่วย support แล้ว
อ่ะงั้นเราไปกันดีกว่า
บ้านเราไม่มีหน่วย support นะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
แต่บ้านเรามีเครื่องปริ้น สาม ดี ไง
โอ้เอองั้นเราก็ปิ้นเอาเลยดิแฮ่ สวัสดีครับวันนี้ทุกคนในช่อง bbop Little Sound เองนะณวันนี้นะครับผมได้คิดไอเดียอะไรแปลกๆขึ้นมาคือผมอยากจะลองสร้างของคอสเพลย์ดูเนาะซึ่งของที่ผมจะสร้างก็คือถุงมือ My Hero Academia ของตัวละครเดกุนั่นเองนะทุกคนเออคือทุกคนผมก็เข้าใจแล้วว่าของคอสเพลย์มันแพงอ่ะแต่ว่าผมก็ไม่คิดจะแพงขนาดนี้คือผมเปิดดูในซาร่าเนาะซึ่งราคามันอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าๆทุกคน คือแบบมันแพงมากนะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้จะมีงบในพอที่จะซื้อไหวนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปริ้นเอากันเองดีกว่านะซึ่งอันนี้นะครับผมได้เข้ามาดูใน Bambu Studio นะก็มีให้เราทำอยู่นะฮะนี่อ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปเลย เออทุกคนก็ต้องขอบอกกันนะครับผมก็ไม่คิดว่างานมันจะใหญ่ขนาดนี้แล้วก็คือมันเป็นงานใหญ่ที่มีถึงสี่เพจด้วยกันเนาะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงเลยนะทุกคนคือก็ต้องขอบอกก่อนนะว่า filament ที่ใช้จะอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลเนาะแล้วก็ตัว volume ตัวเนี้ยที่เขามีให้เนี่ยผมได้ทำการลดลงมานะเพราะว่ามันหนาเกินไปเนาะ ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยนะว่า volume มันคืออะไรมันคือตัวขอบผนังตรงนี้นะฮะนี่ซึ่งเราสามารถปรับเพิ่มลดได้เนาะ ซึ่งวิธีการทำก็คือกดมาที่ตัวนี้นะฮะแล้วก็ดูคำที่ wall เนาะแล้วเราก็เห็นคำว่า volume ฮะเราลดลงมาของผมเนี่ยจะลดลงมาหนึ่งนะ นี่ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะเห็นไหมฮะทุกคนว่าเส้นน่ะมันจะบางลงหนึ่งชั้นเนาะก็แปลว่ายอดเยี่ยม คือก็ต้องขอบอกกันนะว่าการเพิ่มหรือลด volume เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะข้อดีมันคือทำให้เราเปลือง filament น้อยลงแล้วก็ทำให้ย่นเวลาในการใช้ได้ประมาณย่นเวลาในการทำได้ประมาณชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแต่ว่าข้อเสียมันก็คือทำให้แบบชิ้นงานของเราเนี่ยมันเปราะบางลงเนาะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะถ้าเกิดแบบคุณต้องใช้ในงานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยก็ทำ volume หนาๆมันจะได้มีความแข็งแรงเนาะแต่ถ้าเกิดอย่างของผมเนี่ยใช้ในงานแบบที่เป็นคอสเพลย์เนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการทำให้มันหนามากก็ได้นะฮะ คือทุกคนจะสังเกตนะว่าแบบเนี่ยคือมันใสๆบางๆนะเพราะว่ามี volume หนึ่งชั้นเนาะแล้วก็เอ่อถ้ากดแรงๆเนี่ยอาจจะแตกได้เลยนะแต่ว่าอันเนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลผลกระทบต่อชิ้นงานของเราแบบผิวชิ้นงานของเรานะทุกคน อ่ะคือต้องขอบอกกันนะว่าผมปริ้นไว้แล้วเนาะซึ่งตอนเนี้ยปริ้นเกือบหมดแล้วเหลือแค่ตัวนี้เนาะซึ่งเป็นเพจสุดท้ายเนาะก็ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันเนาะ เอ่อคือมันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นก็ประมาณแปดชั่วโมงเนาะก็ต้องรอไปเนาะ คือแน่นอนครับว่าถุงมือมันก็คือถุงมือเนาะคือแล้วอันเนี้ยเราทำแค่ตัว Air Force ของเขาเนาะซึ่งเป็นตัวข้อมือเนาะมันไม่มีถุงมือเราจะทำไงเราต้องไปเอาตัวถุงมือเราไปซื้อถุงมือมาแล้วก็เอามาประกอบเสริมกับตัวงานปริ้นของเราเนาะให้มันดูดีขึ้นนั่นเองนะทุกคนอ่ะคือผมเนี่ยได้ทำการไปซื้อมาแล้วเนาะก็จะมีถุงมือนี้ที่เออเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นถุงมือที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับของต้นฉบับเลยแต่ว่าคือวัสดุอ่ะมันไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะแล้วก็สีอ่ะจริงๆถ้าเป็นสีเขียวจะแบบเหมือนมากเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็นสีฟ้าเนาะซึ่งผมมีตัวเลือกอื่นเนี่ยก็คือตัวนี้เป็นถุงมือยางนะเราสามารถ เอ่อใช้ liquid ไอไม่ใช่ liquid เอ่อ ไอตัวที่ทาที่ หมึกไอ เอ่อมันเรียกอะไรนะ เอ่อ
ปากกาอะคริลิก
เออปากกาอะคริลิกของเราในการทาลงไปได้เหมือนกันเนาะแล้วก็แน่นอนครับว่าตัวต้นฉบับเนี่ยมันจะเป็นถุงมือยาวเนาะเพราะฉะนั้นผมมีตัวนี้มาเสริมด้วยก็จะได้ทำให้เป็นถุงมือยาวไง
อ่ะไหนลองใส่ดูลองก่อนนะว่ามันโอเคป่ะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวลองใส่ครบเซตดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูอย่างแรกเลยเราใส่อันนี้เข้าไปก่อนปึ๊บ
อ่ะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไประบายสี
อันเนี้ย ใช่เดี๋ยวจะไประบายสีให้มันเป็นแถบเนาะเพราะว่าตามในของต้นฉบับเขาจะมีแถบสีฟ้าอยู่ตรงนี้สองแถบนะทุกคนอ่ะอันนี้เอาใส่แล้วก็ตรงนี้
ลองอันนี้ก่อนไหมลองอันนี้ก่อนไหม
อันนี้เหรออ่ะได้ลองอันนี้ก่อนนะ
เออลองดู
ปึ๊บ อ่ะ
เฮ้ยจริงๆมันก็พอได้นะหรือว่าอันนี้ดีกว่าวะพี่บ๊อบ
เนี่ย เดี๋ยวลองดูลองดูเดี๋ยว
อ่ะแล้วก็อันนี้ เฮ้ยมันดูดีว่ะ
เฮ้ย เอ้ยแต่มันใส่โอเค
แล้วก็อันนี้มันต้องล็อกอยู่อย่างนี้เออ
เฮ้ยก็ก็ดูได้นะไม่ได้ดูแย่เลย
เออมันได้สีฟ้าตรงนี้ด้วยอ่ะ
ใช่มันได้สีฟ้าด้วยแต่รู้สึกว่าสีฟ้ามันเยอะนิดนึงแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่นี่ไงมันจะอยู่อย่างนี้ตอนที่ทำแต่ว่าเดี๋ยวนะลองอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองอีกอันหนึ่งดูทีนี้เรามาลองถุงมือยางดีกว่าเอาละเออจึ๊บใส่ถุงนิ้ว ฮึบอ่ะโอเค อืมมัน เดี๋ยวลอง
ใช่ไหมแต่ถุงมือยางข้อดีคือ
ข้อดีคือมันเนี่ย
เวลาเขียนอะเวลา
เวลาเขียนมันทำมันมันทำง่ายกว่ามันเขียน
มันจะมันจะ ลายเส้นมันจะสวยกว่า
ใช่ ถุงมือยางไหมหรือยังไงเพราะถุงมือยางมันจะเขียนดีกว่าแต่อันเนี้ยมันจะได้สีฟ้า
อันนั้นสวยกว่าเวลาถ่ายอะเออ
อันนี้สวยกว่าเหรอ สวยกว่าใช่ไหม
ใช่
งั้นอันนี้ไหมล่ะ
อันนั้นแหละ
อันนี้นะโอเคสรุปก็คือเราจะไม่ใช่ถุงมือยางอันนี้นะฮะเราจะใช้เป็นตัวของถุงมือ
ก่อสร้าง
ฮะมันคือถุงมือก่อสร้างเหรอ
ใช่มันคือถุงมือก่อสร้าง
อ่าได้เวลาเป็นช่างแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> คือไหนๆเราแบบต้องรอเนาะเราก็ต้องหาอะไรทำเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยที่เราปริ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปพ่นสีทองกันเนาะเพราะว่าตามของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีทองเนาะไปไปพ่นสีกันทีนี้เรามาจัดการพ่นเป็นสีทองกันเลยนะทุกคน
มันทองอล่างชางมาไหมเนี่ย
ไม่เนี่ยแหละทองอย่างเงี้ยแหละประมาณนี้แหละผมว่าได้อยู่ อันนี้ก็คือเราพ่นสีทองเสร็จแล้วเนาะแล้วเราก็ต้องรอให้เสร็จนะก็รอแห้ง ง่ายๆเลยไม่มีอะไรคือทีนี้สิ่งที่มันลำบากที่สุดก็คือเราต้องทำให้มันตรงกันในแบบอีกฝั่งด้วยเนาะซึ่งมัน จะ
Command C Command V
เดี๋ยว มันไม่ใช่คอมไม่ใช่เหรอ อ่ะเดี๋ยว
ประมาณนี้ป่ะ
เออ เดี๋ยว
ใช่ใช่ประมาณนี้แหละ
อ่าป๊าป๊าวัดเลยอันนี้หนู <laughs> ฉันไม่มีมือแล้วอ่ะ
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวถอดถุงมืออะตำแหน่งมันจะไม่น่าจะ
คาดเคลื่อนได้
ใช่ตำแหน่งมันน่าจะคาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ได้ปะ
เอาขีดไปแล้วเออ
ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่
มันไม่ไม่มันจะต้องอยู่ขยับขึ้นมานิดนึง
นี่เหรอ
ประมาณตรงนั้นเออ
นี่นะ
แล้วก็นิ้วโป้งมันจะอยู่
นี่นะ
โอ้ยนิ้วโป้งมันจะอยู่ตรงนี้
อ่ะทีนี้เราก็จะถอดออกมาติดกาวหรือจะลากเส้นก่อนดี ติดกาวก่อนดีกว่าไหม หรือลากเส้น
เอ่อติดกาวก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยลากเส้นโอเคทีนี้เราก็ทากาวเนาะซึ่งกาวที่ผมใช้มันจะเป็นกาวยางที่เอาไว้ติดกับพวกรองเท้าเนาะซึ่งมันก็สามารถติดกับพลาสติกได้เนาะ แล้วก็ค่อยติดไปทีละนิ้ว ทีนี้เราต้องทำการเขียนลายถุงมือตรงนี้เนาะซึ่งมา อ่ะทีนี้ผมก็ได้ทำการทำถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ต้องรออีกชิ้นส่วนหนึ่งที่กำลังปริ้นอยู่เนาะซึ่ง เดี๋ยวนะน่าจะประมาณอีกกี่กี่ชั่วโมงนะประมาณหกชั่วโมงป่ะน่าจะประมาณนั้นก็รอไปครับ อ่ะทีนี้ตัว support เนี่ยเราก็ต้องเอาออกเนาะเอามา ซึ่งในระหว่างเราก็เนี่ยแหละผมจะเอา support ออกเนี่ยแหละมา และหลังจากการรอแสนนานจนถึงสองทุ่มเราตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนั่นเองนะทุกคนเอาล่ะเราแกะ เราดึงออกมาได้ไหม
ได้ได้
ดึงออกมาปึ๊บอ่ะแล้วเราก็บีบเอาอันนี้เอาออก อ่ะเอามา ปึ๊บ นี่มาแล้วโอ้ติดเพจด้วยเดี๋ยวอันนี้ออกก่อนอ่ะ โอเคใส่กลับเข้าไป อ่ะทุกคนเราได้มาแล้วเนาะเป็นตัวเออมันคือตัวไหนนะตัวปอกแขนของปอกแขนอีกทีนึงใช่ไหมอ่ะมาเดี๋ยวเราต้องเอาตัว support ออกก่อนเหมือนเดิมนะมา เอา support ออกกัน คือทุกคนตอนนี้เราทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนาะที่เหลือก็อย่างสุดท้ายครับคือทำสีนั่นเองเนาะ อ่ะทุกคนคือผมเนี่ยได้ทำการคิดแล้วนะว่าไหนๆอ่ะเราทำถุงมือแล้วเนาะผมอยากจะทำหน้ากากเข้าไปด้วยซึ่งหน้ากากใช้เวลาโอ้ สิบชั่วโมง <laughs> แล้วก็ใช้ filament สองร้อยกรัมเนาะก็ ถือว่านานไหมสิบชั่วโมง
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวปริ้นทิ้งไว้พรุ่งนี้ค่อยมาแกะแต่วันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ไปทำสีก่อน
เอาเพื่อ อ่าโอเคคือคลิปเนี้ยถ่ายนานมากก็คือใช้เวลาสามวันในการอันนี้ทำทำอันนี้เพราะฉะนั้นไป <laughs> อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยอ่าคือเพราะผมบอกนะว่าเราจะพ่นบางๆก่อนเนาะเพราะว่าสีแล้วเราพ่นอีกทีหนึ่งเสียมันสีสีมันจะติดแน่นกว่าแล้วก็ดีกว่าเนาะอ่าอันนี้อันนี้พ่นไปละงั้นปล่อยไว้วงแหวนวงแหวนแล้วก็ฉีด ทุกคนหลังจากที่สีขาวมันแห้งแล้วเนี่ยเราก็จะมานั่งทำสีกันเนาะ ก็เราจะใช้ตัว marker มันคือเออ acrylic marker ในการทำสีเนาะเอาล่ะเราก็ต้องค่อยๆนะจ๊ะ อ่ะทุกคนทีนี้ไอ้ตัวตัวตัวเหรียญทองเนี้ยเราก็จะติดกาวไปนิดเดียวนิดเดียวเลยนะแล้วเราก็เอาใส่เข้าไปปุ๊บ อย่างน้อยให้มันติดยึดอยู่เนาะอ่ะนี่ทีนี้สีอ่ะอุ๊ย <coughs> สีเราทำเกือบหมดแล้วเนาะเออไม่ไม่เราทำสีหมดแล้วเนาะก็เหลือแค่ประกอบแล้วก็ลองใส่ดูนั่นเองเนาะ นี่เราก็มาประกอบกันนะซึ่งอันนี้แหละวิธีประกอบทุกคนเห็นร่องข้างในไหมเนี่ยแหละเดี๋ยวจะเดี๋ยวนะมันต้องด้านไหนด้านนี้ใช่ไหม
แล้วว่ามันเหมือนกันด้านไหนก็ได้
โอเคงั้นเราก็อ่ะเสร็จแล้วอันนี้ครอบอย่างนี้ปึ๊บ อ่ะโอเคแล้วเราก็หมุนนะทุกคนหมุนให้มันเข้าร่องนะนี่มองด้านล่าง อ่ะมาขอเราครบแล้วนะมาอย่างแรกเลยเรามาประกอบร่างใจแอนก่อนนะก็ตัวนี้เราใส่เข้าไปก่อน ตอนนี้เราใส่เข้าไปก่อนนะซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอาเทปมาพัน ตัวตรงนี้นะให้มันเหมือนนะเอาละโอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวยังยังยังเดี๋ยวร้อนไปที่หลัง
โอเค
นี่นี่นี่เราไม่ต้องทำอะไรสี
ไม่ต้องทำสี
ไม่ต้องทำสีอันนี้ไม่ต้องทำสี
เรา เราเราอะไรไงเอาเทปกาวโอเคครับอ่าโอเคยืดเลยรอ ครับคือถ้าเกิดเราใส่สีลงไปมันจะยากใช่ไหมเราก็ใช้อันนี้แทนเลย
เราก็มันตรงไง
เออ
เห็นไหมตรงเด้เลย เดกุกู
นี่ก็ได้เหรอ
เดกุกิ
มันมีสองแถบป่ะ
ใช่สองแถบสองแถบ
เออเราเราเราตรงนั้นตรงนั้นเลย
เออ
แล้วมันต้องเท่ากันป่ะ
นี่ไงก็ประมาณนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะไม่ได้ไม่จะได้ไม่ต้องรัดแน่นเยอะนะฮึบ
งี้ก็ได้ อ่ะอีกฝั่งหนึ่ง โคตรแน่นเลย
นั่นไปว่านั่นไปทำให้หลุดว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ทีนี้เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปถูกด้านใช่ไหม
เออ
ถูกด้านแหละอ่ะใส่เข้าไปแล้วเราก็ค่อยใส่ถุงมือ ทำไมลำบากจัง โอ้ อ่ะใส่ถุงมือปุ๊บ แล้วก็ โอเคเสร็จแล้วเอออันนี้ดึงขึ้นมานิดนึง นี่ โอเคเสร็จแล้ว เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยอัตลักษณ์เฮ้ยเดี๋ยวผิดเดี๋ยวนะพิธามูราสกี้ไม่ใช่แต่อย่างนี้เฮ้ยติ้ว อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำถุงมือเดกุนั่นเองเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังต้องจบตอนที่ใส่หน้ากากเลย
ฮะ เออฮะ จบตัวใส่หน้ากาก
เดี๋ยวหน้ากากมาใส่ตอนจบแล้วกัน
เออเดี๋ยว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 ไงดี ไม่ไม่เดี๋ยวเรารอก่อนเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงสักประมาณวันพรุ่งนี้ <laughs> รอนานหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกัน ก็สำหรับสายคอสเพลย์นะก็ต้องขอบอกนะว่าเออเราสามารถปริ้นของจากตัวละครที่เราต้องการที่เราชอบได้นะแบบดาบหรือแบบจะเป็นแบบผมอะแบบถุงมือเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะแต่แบบถุงมืออาจจะต้องแบบ ดี ไอ วาย เพิ่มนิดนึงแบบของผมก็เอาถุงมือการช่างกับอันนี้ก็อะไรปลอกแขนเอามาเสริมเนาะให้มันแบบดูมีความเหมือนขึ้นเนาะอันนี้อาจจะไม่เหมือนไปนิดนึงไม่เป็นไรก็ อ่ามีอะไรอีกหรือเปล่านะอืมถ้าใครชอบคลิปอ่าไม่มีแล้วแหละถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ sub ไปเยอะให้ผมไปถึง ห้าพัน subscribe ครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายเอาล่ะไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปเนี่ยคลิปยังไม่จบนะดูให้จบก่อนสิ ตอนนี้เราก็ได้ทำการปริ้นหน้ากากของเดกุมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วตอนนี้ผมก็ได้ครบเซตแล้วเนาะนี่เป็นถุงมือกับหน้ากากเนาะซึ่งหน้ากากเนี่ยเผื่อใครไม่สังเกตนะผมติดที่ไหล่เอา <laughs> ติดที่คอไม่ไหวจริงๆแต่กระจี้เป็นคนบ้าจี้คออ่ะเออ เราปิดคลิปไปแล้วใช่ไหมปิดปิดไปแล้วใช่ไหม
ปิดอีกทีก็ได้อะ
ปิดทีอาร์โอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ผมไปถึง ห้าพัน subscribe ครับวันนี้ไปก่อนแล้ว bye bye เดี๋ยวรอบหน้าไปดูกันดีกว่าว่าผมจะปิ้นอะไรนะให้ตัว